สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ยังไม่เดินทางไปไหนไกลที่ถูกต้องนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราก็วิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะอยู่อีกในระดับหนึ่งแต่ขึ้นอยู่กับ Action Market ว่าจะ เป็นไปในทางไหนผลปรากฏว่านะครับบทคาดการณ์ก็ทำให้ขึ้นไปแค่เป็นแท่ง doji นะฮะใครเรียนไปแล้วก็เป็นแค่แท่ง doji นะครับเป็นการกระชากของ Action Market นั่นเองนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะฮะยังไม่ถึงโซน over ก็สามารถจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เราพูดกันมา3เดือนแล้วนะครับว่าเขายังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้หรือว่าเป็นรูปหลุมเท่านั้นนะครับก็คืออยู่ใต้เส้นสีแดงเส้นที่เป็นแนวจิตวิทยาของเรานะฮะก็คือเป็นหลุมเล็กๆเท่านั้นก็คือการ sideway ออกข้างนั่นเองนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับแท่งแดงๆยาวๆที่เกิดการกระชากนั้นนะฮะจะเกิดจาก Action Market ทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะก็คือการพักตัวของกรอบนี้อยู่เลยนะครับยังไม่ไปไหนไกลนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่เกิดรอบสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะครับเป็นการ sideway ออกข้างทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์ที่แล้วก็ สรุปกันไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่านะครับ Action Market หรือว่าปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับสวนทางกับทางเทคนิคนะครับจะทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้เป็นการ sideway กรอบกว้างนะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ต่อนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆแต่นะครับเขา ออกข้างนะครับก็เป็นรูปเนินเล็กๆเท่านั้นนะครับก็คือไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยไม่มีแรงขับเคลื่อนเลยนะครับก็เพราะว่าตลาดนะฮะยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงซื้อบ้างนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกันก็และมีแนวโน้มว่าจะลดลงแต่ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ก็คือเมื่อสมการนะครับการเคลื่อนที่ของกลไกตลาดนะฮะก็คือแรงซื้อแรงขายกำลังพอๆกันก็ยังคงอยู่ในกรอบนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่เกิดรอบสัญญาณในระยะใกล้มีโอกาสที่จะพักตัวออกข้างอยู่ในกรอบเดิมนะฮะอยู่ในกรอบเดิมนะครับใครเทรด Money Management นะฮะใน time frame นี้นะฮะก็เผื่อไว้สักประมาณ 5-6,000 จุดนะ 6,000 จุดโดยประมาณปัดให้เป็นตัวเลขกลมๆเนาะนะฮะ ทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการ sideway ออกข้างเลยนะฮะเกาะเส้นแนวจิตวิทยามา 2 อาทิตย์แล้วนะ2อาทิตย์แล้วนะครับนะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเขาก่อนหน้านู้นนะฮะเกาะสีแดงมาเลยนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วรอ action market ที่กระทบนะผลปรากฏว่า 3 แท่งใหญ่เนี้ยนะครับเป็น Action Market หรือว่าเป็นข่าวที่เรียกว่าเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะฮะตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะฮะเป็นข่าว Nonfarm นั่นเองนะฮะประจำเดือนก็ทำให้นะครับกราฟเกิดการกระชากในช่วงเวลาสั้นๆนะฮะใครเรียนไปแล้วนะเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินก็พอจะจำได้นะครับ ส่วนในระยะใกล้ในวันนี้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะเริ่มขัดแย้งกันแล้วนะครับนะเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะนะเช้านี้ก็มีการเดินทางขึ้นมานิดเดียวเองนะครับเป็นการเอฟเฟกต์2แท่ง3แท่งก็ประมาณ 400-500 จุดเองนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางเป็นหลุมๆเนินๆยาวเลยนะครับก็ confirm ค่อนข้างจะชัดเจนว่านะครับเป็นการ sideway ออกข้างนั่นเองนะฮะส่วนทำไมกราฟไม่เดินทางไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงแบบนี้นะครับก็คือนะฮะมีการปิด position ของทั้งสองฝั่งนะครับแปลว่านะครับเงินทุนในระยะใกล้หรือเช้านี้นะฮะไม่ได้อยู่ในตลาดทองคำมีการปิด position ของนักลงทุนหรือนะครับปิด position ก่อนหน้านั้นหรือว่านะฮะมีการเคลียร์ออเดอร์ออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะรอนะฮะเพื่อที่จะรอ action market หรือนโยบายที่ชัดเจนนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการ sideway ออกข้างชัดเจนในลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับนะฮะในระยะใกล้นะครับก็ยังคงอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับกรอบ Money Management ใครเทรดใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะฮะเรียนไปแล้วเนาะดึงยาวหน่อยแล้วกันนะครับนะฮะก็น่าอยู่บริเวณนี้ ขอดึงยาวก่อนนี้กันนะครับเต็มที่ก็ให้สักประมาณ 4,000 นะฮะ 4,000 จุดโดยประมาณนะครับเพราะว่า Money Management ของ Time Frame นี้เป็นการ sideway นะครับกรอบใหญ่เลยยังไม่เดินทางไปไหนไกลตามที่เราคาดการไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับเราเป็นการวางแผนเราบอกว่ามีโอกาสจะลงแต่หากจะลงแรงนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินจะต้องเป็นไปตามเทคนิคนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในอาทิตย์นี้นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะส่งผลให้นะฮะเป็นผลลบ นะฮะเป็นผลลบต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับเมื่อมีโอกาสที่จะเป็นผลลบต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับดังนั้นนะฮะสมการนะฮะสมการปัจจัยกระทบค่าเงินก็จะส่งผลทำให้ทองคำมีโอกาสจะขยับขึ้น นะฮะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปทดสอบเส้นสีแดงนะฮะก็อยู่ที่สักประมาณ 1,500 จุดนะฮะในอาทิตย์นี้ก็น่าจะอยู่ในกรอบนะฮะ กรอบการเคลื่อนที่ของอาทิตย์นี้นะฮะเราคาดการณ์นะหรือว่าพอกิ๊กๆเดาๆไว้นะฮะอยู่เต็มที่ก็สักประมาณ 3,000 จุดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ทำเป็น Money Management นะครับในการวางแผนนะครับส่วนใหญ่ก็เราก็จะ คาดการณ์ตามปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับแล้วส่วนเทคนิคนะครับทางเทคนิคนั้นนะครับเราจะเล่นในการเคลื่อนที่ระยะใกล้หรือเรียกว่าเป็น Sto Sniper นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับแบบนี้นะฮะดังนั้นนะครับเราจะหารอบจังหวะนะฮะรอบจังหวะในการเทรดในช่วงเวลาสั้นๆนะครับเนี่ยใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับในตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นกรอบแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับอาทิตย์หน้านะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันเสาร์ที่16นะฮะวันอาทิตย์ที่17นะฮะเวลา สองทุ่มครึ่งกว่าๆโดยประมาณนะครับนะฮะท่านที่สนใจก็สามารถ confirm ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะได้รับคลิปนะฮะคลิป รอบที่ผ่านมานะครับส่วนท่านที่เคยลงทะเบียนเรียนแล้วนะครับก็สามารถ confirm การเข้าเรียนทบทวนได้เลยนะครับเราลงทะเบียนกันครั้งเดียวนะครับแต่สามารถทบทวนได้ตลอดพร้อมทั้งบทวิเคราะห์นะฮะบทวิเคราะห์และการวางแผนในการเทรดสำหรับเดือนนี้นะครับหรือว่าไตรมาสนี้ด้วยนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ